เฮ้ยตั้มเขาตีกันวัยรุ่นตีกัน
ต่อยแล้วต่อยแล้ว
วัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตีกัน
ใช่ไหมใช่คนที่มีปัญหากับท็อปอะลองถามเขาได้ไหมครับว่า เขาได้พูดจริงไหม
พ่อหลอแก๊งโจรเรียกโจเน่เสียจัดเลย
ฮัลโหลพี่เกต โจรที่ว่าคือชื่อแก๊งเหรอ
ใช่ชื่อแก๊ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าโจรแบบวันนี้พี่
คนชื่อมอสอยู่ไหมครับ
เขาชื่อโจรคือแก๊งแดงเขาเปลี่ยนชื่อมา
อันนี้ใครเจปะ
โอเคจะได้คุย
อันนี้พี่เก่งอันนี้พี่เก่งอันนี้พี่เก่ง
พี่ชาย
มึงเรียกเขาพี่เก่งไอเจ
อะไร
ไอตั้มมึงเรียกเขาพี่เก่ง
พี่ย้ำทีนะพูดความจริงอะน้อง
ใช่พี่ใช่ใช่แต่ลองถามเขาก็ได้ครับเพราะว่า ท็อปที่คุยกับประชาชนว่า พี่กล่องครับขอโทษด้วยครับ ท็อปเป็นคนพูดจริงๆลองถามเขาก็ได้ครับพี่ เขาพูดไปแล้วนะครับว่าขอโทษเขาพูดไปแล้ว
แล้วทำไมถึงต้อง ผมอยากรู้ว่าทำไมคำว่าเอาเปล่าเอาเปล่านี่ทำไมต้อง พูดด้วยอ่ะ คือมันมีอะไรกันอ่ะมันถึงต้องพูด
อยากรู้คำนะว่าทำไม
พูดตรงๆได้ไหมพี่ว่า ก็โดนเล้ามาตลอดครับ
ครับแล้วไงต่อ
ก็คือเขามาเล้าเอง
ใช่โดนเล้ามาตลอดเมื่อซ่อมโซลาร์เซลล์ก็ ยืนอยู่เฉยๆก็พูดไปแล้วว่าขอโทษ
เพิ่งโดนปลดใบเหรอพี่
สวัสดีค่ะพี่
เพิ่งกลับมาครับ
ใช่เหรอเพิ่งโดนปลดใบเหรอ
ขอโทษเนี่ย
โอ้ไม่เจอหน้าเจอตาเลยพี่
ใช่ไหมเนี่ยป้าใช่ไหม
ตนเองไม่ไหว หรอ
ใช่ครับมาเล้าที่แลนด์มา
เอ็กดีว่างแล้วเหรอว่างแล้วเหรอ
ที่แคป ที่แล้ว
พรุ่งนี้เลยนะ
โดนเราต้องแก้ด้วยแผนนะพี่
พรุ่งนี้
โดนหลายที่จัดครับ
นะเดี๋ยวโดนแทงอะไร
ไอ้ตั้มพี่อาร์ตเขาเพิ่งปลดใบเหมือนเมืองอ่ะกูก็เพิ่งเห็นเขาในเมืองน่ะ
คืออย่างนี้นะคือพูดตรงๆนะก็คือบอลเทนผมสั่งน้องๆเองว่าอย่าไปหลักอย่าไปอะไร นะอันนี้คือผมบอกน้องๆไว้นะแต่ว่าถ้าเกิดน้องมันผิดก็เดี๋ยวรอคนชื่อมอสมาคุยว่ายังไงว่ามันจริงอย่างที่น้องพูดไหมหรือว่า น้องผมไปกล่าวเองหรือว่ายังไงจะได้รู้อยากรู้ด้วยว่าคนเราผิดว่ามัน
อ้าวแล้วใน airdrop เขาเดือดกันด้วยนะ
มันพูดจริง
อะไรนะพี่
ใน airdrop เขาเดือดกันด้วยนะตี้เนี้ย เขาคอมเมนต์กันเฉยๆเว้ย
โอ้ยเมื่อกี้มันเหลามันเรียกแกงโจรเนี่ย
เออเฮ้ยเรียกแก๊งโจร
เลยอ่ะ เรียกหลุดจริงแล้วไม่เรียกแกงโจรเน่เฉยเลย
เข้าข้อจัดเลย
มันเรียกว่าอะไรนะ
เรียกแกงโจรมันบอกว่าโจเน่มาเล่า
แกงโจเน่พี่
โจเน่คืออะไร
เขาแกเขาชื่อโจรไม่เรียกเขาโจ
JOND
โจเน่
อ๋อดีไม่เรียกโจนี่
เรียกซะน่ารักเลยเฮีย ครับผม
ผมจองรถไฟฟ้าไว้นะครับ
จองรถไฟฟ้าเหรอคันพี่เกตเหรอ
แล้วที่พี่ดีเจบอก
คันของผม
วันละ1.5 ล้านนะ
วันของผม1.5 ล้านแล้วนะ
มันโหดมาก
ใช่ครับใช่ครับ ไม่มันมีสปอยเลอร์หลังมาผมคิดค่าสปอยเลอร์ครับ
เอาวันออกเลยครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ ได้ครับ
ได้ร้านห้าได้ไม่มีปัญหา
โอเคครับ
แบบไม่มีรถสัก
อะไรนะครับ
แล้วรถคันอื่นรถไหม
สั่ง
คุยเรื่องราคากันแล้วผมว่าต้องมีเลยนะครับ
สั่งไว้ตลอด
จริง
ก็ต้องเปิด
ใน airdrop ก็ไม่เคย
เราดูอยู่ผมก็ไม่รู้
ไม่รอครับ เปิดเลยเสียที่ไหนล่ะ
แต่เอาจริงๆนะครับ
คุยเรื่องราคารถแล้วไม่ตีนี่ผมว่าไม่ค่อยโอนะ
เล่าว่าไง
จริงครับ
แต่ว่าฝั่งผม
ทำให้พี่ผมคิดไปว่าจะได้ปล่อยเช่ารถไง
ใน airdrop แต่ว่ามันก็ไม่ได้
อันนี้คิดไปแล้วนะ
โดนได้นี่โดนดุตลอดเลยครับเรื่อง
แบบ
จะไปแบบ
จูมาแล้วป่ะ
เหมือนอะไรเงี้ยน้องโดนดุตลอดเลยครับ
เงียบเงียบครับพี่เตือน เตือนตลอดนะคือเด็กผมนะไม่มีบัฟแน่นอนนะดอก
ไม่ติดเหมือนกันค่ะ
ไม่รู้หรอกว่าเรื่องเกิดจากอะไร
ไปเดี๋ยวไม่ค่อยเราใจเลย
อ้ามเราใช้
เจ้าตัวมาแล้วเจ้าตัวเรา
แป๊บนึงเนี่ยมันต้องเดือดเลยมันต้องตีแล้ว
เดี๋ยวใช่ไหม
เชื่อดิเพราะใน airdrop
เดี๋ยวให้เวลาเขาหน่อยแล้วกัน
คือโจลีนไอติมไปยืน
ไม่เข้าช็อตไม่เข้าช็อตเปลี่ยนสักที
อ้าว
ยืนมันนอนตาย
พี่เต็มเบอร์ตัวเหรอ
มึงไปเอาที่งานธนาคารที่บ้าน
ไม่ได้กลัวเลยไม่รู้เรื่องอะไรผมเพิ่งมาเนี่ย
จะเรียนไป
ไม่ได้กลัวมันเลย
มึงเชื่อไหมว่าถ้าเป็นสมัยเราอ่ะมีดแล้วนะตอนนี้
เดี๋ยวพี่เข้าไปเดี๋ยวพี่เข้าไปบอลเดี๋ยวพี่เข้าไป
แค่เราสั่งการแค่นั้น
เดี๋ยวพี่เข้าไปแล้วกัน
อุ้ยลืมไปเช้าติ้งอยู่
เขาวิบไอ้นี่กันเหรอวะ
ดิบ
เป็นไงบ้าง
คือยังไงครับก็คือตอนแรกน้องผมไม่กดถูกไหม
ถูกครับ
แล้วมันได้ขอโทษไหม
รอบที่แหละ
ไม่ขอโทษเลยครับ รอบแรกเลยครับรอบแรกเลย
ขอโทษเปล่าน้องชาย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่พี่แบงค์ท็อปได้ขอโทษปะ ขอโทษหลายครั้งนะครับพี่
ตอนเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไอ้โฮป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 
ขอกล่องน้องใช่ไหม
โฮปมึงไป
แล้วก็มาซ่อมแล้วคราวนี้ก็ไม่มีคนกดถูกไหมผมก็ถามว่าทำไมไม่กดอันนี้ใช่ไหม เล่าตรงไหม
โทษครับ
ไปอีกจุดหนึ่ง
ใช่แล้วก็ซ่อมปกติแล้วก็ซ่อมปกติเลยแล้วก็
ไม่ก่อนดิ
พูดเลยพูดเลย
จะโดนอะไรปะ ถูกไหม
ใช่ครับใช่
แล้วผมไปถามคุณว่าโดนอะไรแล้วจะโดนอะไรถูกไหม
ใช่เขาถามว่าไม่กดนี่โดนอะไรไหม อะไรนะครับ
แล้วก็มีปากเสียงกันถูกไหม
ใช่
แล้วทีนี้พอมีปากเสียงเสร็จใช่ไหม
ไม่เที่ยวไปเอาเหรอโจเลย
แล้วทีนี้ก็กดแต่ปกติ แล้วทีนี้มันมีคนกด
ฮัลโหลไอ้บอสเจ็ดอยู่ไหนอะบอสเจ็ด
ผมถามว่าไอ้นี่ใช่ไหมที่ตอนผมไม่นั่นอะตอนไปเอากล่องอะผมถามว่าแล้วตอนซ่อมอะมันไม่มีคนกดใช่ไหมถามไปว่า
ไอ้ดิ
ถ้าไม่มีคนกดนี่เป็นไรไหม
ใช่
ใช่ไหมผมพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ไปเลยเปิดเลยน้องคุยอะไรเยอะแยะเออ
แบบนี้นี่คือยังไงอะ
สวยเห็นพวกแม่งบอกจะจัดให้
จะโดนอะไรไหมอ่ะแบบนี้จะโดนอะไรไหมอ่ะแบบพูดกับเพื่อนอ่ะแบบ shouting อ่ะแบบนี้จะโดนอะไรไหมแบบนี้จะโดนอะไรไหมอย่างเงี้ยหลายรอบอยู่อ่ะ แล้วผมก็ว่าโดนอะไรโดนอะไรถูกไหม
อะไรนะอยากอะไรนะถ้าไม่กดจะโดนอะไรไหมหรอ
โดนอะไรไหมโดนอะไรไหมเหรอ
พูดอย่างนี้หรอ
ใช่ครับ
โดนอะไรไหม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 ไปตามเขาตีกันไม่รู้ตีกัน
ต่อยแล้วต่อยแล้ว
ไม่รู้ตีกันไม่รู้ตีกัน
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่า
มองสีกันปะวะ
หนูขอถอยรถหน่อยนะขอถอยรถหน่อยนะคะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ชายหนูขอถอยรถหน่อย
พี่เขายิงบนรถพี่
อะ
โดนเปิดโดนเปิด
แล้วหนีดิ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม มันเปิดเหรอ
อะไรกูไม่ได้ยิงใครโดน
ควยมึงหาเหี้ยหลอกเหี้ยเสียงแก่
โจนี่อะไรโจนี่อะไรโจนี่โจนี่เหรอแกโจนี่เหรอ
ควยอะไรเหี้ยลงไปเหี้ยปาก
ควาย
เหี้ยเจ๊งตอบดูชุดแม่งไม่ออกเลย
พี่อะไรอะพี่อะไรรถตัวพี่ควาย
มาฟังมาฟังมาฟังกันเร็ว
เป้านิ่ง
เจ๊ขึ้นมาเจ๊
เฮ้ยรีเพื่อนมาเว้ยไอ้เหี้ยอย่าด่าอย่างเดียว
ชนไทยคานให้กูหน่อย
ไม่ตายพี่ไม่ตายพี่คนชุบแล้วคนชุบแล้ว
ชนไทยคานให้กูหน่อย
มันจะโดนเขามันจะโดนเขามันจะโดนเขา
โดนเลยโดนเลยลั่นเลยครับลั่นเลยครับใครแพ้ซ้ำเออ
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
โดนเลย
แต่ว่ากูโดนไม่หยุดเลย
โทษครับโทษครับโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อะไรครับอะไรครับเต็มที่เลยครับเต็มที่
ขอโทษครับขอโทษ
ลั่นเลยครับลั่นเลยน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เกตมันยิงผมไม่หยุดเลยดูดิ
ผม
ไม่ได้ดูพี่ดูดิ
ไม่
ดูดิ
มึงโดน
ใครยิงกูอ่ะ
มึงโดน
ใครยิงกูไม่หยุดเลยเอาดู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 
เฮ้ยกูโดนยิงเหมือนกัน
พี่เกตโดนลูกหลงขอโทษนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับเอาเลยน้องไม่เป็นไร
โหขอโทษระวังตายด้วยเนาะไอ้วัยรุ่น
เอ้ยทำไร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 
เสี่ยวเหี้ยอะไรสัตว์
ไปนี่ใครชนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ขอโทษครับพี่โทษโทษโทษ
เอ้ย
ว่าพี่เกตเรายืนขึ้น
โหลดรอเวลิงตันเอา
ขอโทษครับพี่มันไม่ขัดครับพี่
พี่เกตผมว่าถ้าเกิดมีกระสุนอีกแม้แต่นัดเดียวปุ๊บผมล่ามแล้วนะผมควัก6 4ลั่นแล้วนะ
พี่อาร์ตยิงมึงพี่อาร์ตก็ยิงมึงอยู่ด้วยอ่ะ
เอาศพเอาดิมึงเอาศพมันนอก
พี่อาร์ตยิงมึงอยู่
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
เฮียโหดว่ะเฮ้ยวัยรุ่นตีกันมาดูนี้ตามมาดูนี้วัยรุ่นตีกัน
ยี่เสี่ยวยี่เสี่ยว
ตาม มึงรู้ไหมกูเดินไปบอกใครมา กูไปบอกเอโซมา
ว่า
กูบอกเอโซว่า คุยกันขนาดนี้แล้วอ่ะไม่เปิดก็ไม่เปิดได้ไงมันบอกได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
สมใจพี่ยัง
สมใจแล้วเนาะของจริงจัด
มันมองไม่ออกไว้สีเสื้อ
เอ้ยหลัง
มองไม่ออกมันก็ต้องมีสีเดียวเลยน้อง
ไอ้ปืนผมหายขึ้นให้ผมได้ไหม ไม่มีประกันเลย
พี่มีปืนขาย
เอ๊ะงั้นผมก็อุ่นใจ
ไอ้สัส
พี่เกต
อะ
โจรคือพี่โซ่เหรอ
ใช่
แล้วมันเขาไม่ได้เป็นพวกกันเหรอ
เฮ้ยมันยิงผิดอ้าว
ก็แก๊งเดียวกันไง
นีน่า
แล้วใส่กับบอลเทน
อันนี้บอลเทนแก๊งอะไร
ไม่ใช่ ก็แก๊งโจรกับแก๊งแดงไง แก๊งเดียวกัน เฮ้ย
อ่ะเคลียร์ดิ
ได้มากูมือที่3เองเดี๋ยวกูจะฆ่ามันเอง
ฆ่าใครพี่
ที่ไหนบนตู้อ่ะบนตู้โทรศัพท์อ่ะตั้มมานี่ดิมันยิงเราไม่หยุดเลย
บอกเทดำเกตตัวพี่
มันอยู่ไหน
โทษครับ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 
ไม่เป็นไรครับ
คุณหญิงคือผมเลยครับคุณหญิง
นี่
นี่
เอ้ย ตั้มมาตั้มมาแค่พี่ไผ่ก็ได้แล้วตั้มแค่พี่ไผ่ก็ได้แล้ว ฮะ น้องกูไม่ตาย น้องกูไม่ตาย ยังไงน้องกูไม่ตายอยู่แล้ว เอ้าพี่ไผ่น้องกูตาย โอ้ยอยากรู้ว่าใครจะชนะว่ะไม่ยิงกันไม่หยุดเลย
ยิงกันไม่พัก
ดูดิ โอ้ลีกันยับ
เติมเข้าเติมเข้าเติมเข้า
โอ้ตั้มมึงดูมาเชฟบอก3ตั้ม
ไหน
เนี่ยขวามือเนี่ยเกงขาวเนี่ยเนี่ยเกงขาวเนี่ยหัวชมพูเนี่ย
เดี๋ยวไปตีเลย
เฮีย
พี่กิ๊กก็บอกเขาบ้างดิว่าผมมีธนบุตร
ตั้ม มึงอยากมันปะล่ะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่จังหวะเนี้ยมึงก็ไปเปลี่ยนเกาะมาแล้วมึงก็ไปดวลกับเขาเว้ยเพราะสุดท้ายมันได้ตั้มมึงไปดิ
เป็นผมตีนานแล้วชุดแม่งมองกันไม่ออกเลย
เมย์ขึ้นมาศพเพื่อนเมย์ขึ้นมาศพเพื่อนเมย์ขึ้นมาศพเพื่อนเมย์เอาศพเพื่อนมึงขึ้นไปมึงปีนขึ้นไปเมย์
พี่เจขึ้นไม่ได้
ไอ้เมย์ขึ้นไปเอาศพเพื่อนปีนเอาศพเพื่อนปีนเอาศพเพื่อน
เฮียไฟแรกมึงเอาใครชนะ
ไปเอาศพเพื่อนมึงเอาศพเพื่อนมาชุบเอาศพเพื่อนมาชุบเฮ้ย
เอ็มดี
ฮะ
เฮ้ยมึงเห็นศพเพื่อนมันเนี่ยเอาศพเพื่อนชุบนี้มึงชุบศพเพื่อนนี้เออ
เฮียปืนยิงเสร็จซ้ำต่อ
ข้างหลังมีเติมมีเติมนะมีเติมนะ
ไหนตรงไหนมาเติม
เนี่ย
เฮียสีแดงกลืนว่ะตั้มสีแดง
มันไม่ใช่แดงกับแดงเหรอ
โดนเนี่ยโดนจริง
แดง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 มาว่ะแดงมาว่ะ
พี่หลังยิงให้หน่อยหลังยิงให้หน่อยพี่
ใครโหดกว่ากันวะพี่ตอนนี้
ไม่รู้ว่ะ
ใครวะ
เขาเจอกิจกรรมกันทุกวันอ่ะไอ้เจอไอ้นั่นอ่ะ
มองกูอีกแล้ว3 รอบแล้วมึงคนเดียวนี่ไอ้เหี้ย เว้ย ดูแม่งไปไหนละ เว้ยคนเดียวดูกู3
โอ้ตรงกลางนัวกันอยู่เลยเว้ย มีไฟกลางด้วย
ไฟสูสีแบบเนี้ย
ใช่ปะ
เราออกไปดิเราออกไปดิ
คนเมื่อกี้
มันไม่ยอมเอาง่ายๆนะ มันไม่ดึงศพถ้ามันดึงศพไปอ่ะ
ใช่ปะ
จบแล้ว
แบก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 มานี่แบกแบกแบก
นานชิบหาย
โหมีพ่นด้วยเหรอพ่นอะไรพ่นเอดีเหรอ
ไม่ได้พ่นเดี๋ยวก็โดนดิ
โดนดิ 10M
ไฟแรกอ่ะ พ่นไฟแรกนี่มีให้เห็นตลอดนะ ว่าอย่าพ่น
เฮ้ย BT รีเพื่อนอยู่ตรงกลาง BT เยอะ
เก็ตถ้าเกิดยิงรัวด้วยเขาจะรู้ว่า
ลองดิ
ไม่รู้พี่ แต่อย่ายิงเลย
พี่เกตไอ้บล็อกสโตนมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
บล็อก stone ต้องเปิดน้อง เปิดแล้วมันก็จะได้พวกที่ไปตีสกรีนอะสกรีนปืนอะ ไอพวก star gem อะ star gem กับไอ พวกอะไรเนี่ยแหละเอาไปทำสกรีน นี่ปืนบอก5นะไอใช่ไหมออกไม่ใช่ ตั้มไอแก๊งโจรอะมันก็คือแก๊งแดงแล้วมันเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อก็คือ ฮะ
เอเซนจูรี่นะ
ใช่ครับมันคือแก๊งโอเวอร์นั่นแหละ แล้วอันนี้เขากลับ
ได้ยินเสียงพี่เลยวะ
มันคือแก๊งมันได้ยินปะพี่วิปเปอร์
มัน
คือแก๊งโจรอ่ะมันก็คือแก๊งโอเวอร์ไงโอเวอร์เก่าไง โอเวอร์เก่าแล้ว เขาอ่ะเขาเปลี่ยนชื่อ
อุ้ย ชิบหายปีศาจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปีศาจ
โอ้เดือดกันจัด
ใช่หรอ
ใช่
อันนี้แก๊งอะไรแก๊งอะไรพี่
แก๊งแดงกับไอ้แก๊งไอ้ใน BT กับแก๊งโจร
หรือแก๊งอะไรวะ
รี่อ่ะ
เซนจูรี่ครับ
แล้วมันใส่กันเดือดคาแดนแลนด์อย่างนี้เลยเหรอ
มันต้องอย่างนี้แหละ
เดือดกันวะมันต้องวิ่ง
โอ้โห
เรื่องโคตรเดือดอ่ะมาพี่ชาย
มันทุกยิงนัวด้วย4-5 เมตรอ่ะ
ใช่พี่พวกนั้นมั่วเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหพี่เกตพี่ชาย
ว่าไงครับ
มีอะไรจะเล่าให้ฟังนี่งอมเนี่ย
งอมเรื่อง
เมื่อกี้ส่งน้องไปเก็บไปดอกลูกสาวมาเลยพี่
โดนเฟีย
งอมกับกูอีกเหรอ
ให้ทายให้พี่ทายไหมว่าแก๊งไหน
ทายแต่พี่
ทายเล่นๆแก๊งสีส้ม
สีส้มหนึ่งแก๊งปกติ
อ๋อ
ส้มเป็นแก๊งอะไรอ่ะ
แก๊งสีน้ำเงิน
ไหนวะไหนวะไหนกะไหนกะ
แก๊งสีน้ำเงิน
ผมก็เลยถามว่าแล้วไม่ไปลูกสองเก็บชิวๆไม่ไปหรอเขาบอกลูกสองปวดหัวผมบอกลูกสามมาเก็บลูกสามนี่ปวดลูกสามก็ปวดใจเลยบอกเนี่ย
โอ้ไม่ของพี่ไม่มีใครเก็บเลยพี่เก็บชิวจัดอ่ะ ไม่เก็บสบายเลยของพี่อ่ะไม่มีใครแบบ
แบ็คยืนหน่อยแบ็คยืนหน่อย
เพื่อเขาบูทเราไหมพี่
อันนี้เขาเอา500โลมา trade ของนะ trade เกาะ trade AED นะหรือว่า
เขียวใช่เก็บ
ใช่ใช่เติมของ
ครับ
ขายแม็กครับใครปืนกระสุนหมดครับ
มีในตัวเลยเหรอเสกปะเนี่ยเหมือนแม็กเสกเลยมีในตัวได้ไง
ไม่มีครับ
วันก่อนเรียกกูเด่นวันก่อนคนดูเรียกกูเด่นเมืองดาววันนี้กูกลายเป็นโบเมืองดาวอีกแล้วไอ้แบ็คมา
แล้วต้องทำยังไงอ่ะถ้าใครเขามองหมูอ่ะ
ผมจะไม่รู้ทำอะไรเขาพี่
อ๋อ
แกเพิ่งกลับมาร้านแล้วเขาเก็บไอ้ดอกไปเถอะพี่ของไอ้ดอกมันผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วมันไม่ได้ได้เยอะขนาดนั้นหรอกพี่ชาย
โอเคนี่ขนาดไม่ซีเรียสนั่นน่ะ
พ่อพระเมืองดาวพี่เรียกผมพ่อพระดิพี่ชาย
พ่อพระ
เมืองสตาร์พี่โหรีพ่อพระเมืองสตาร์
อีหนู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 
ตำรวจมาแล้วเคอร์ฟิวแล้ว
อีหนู
ไอ้อีหนูไหนเนี่ยไม่เห็นมีหนูคนไหนเลยเนี่ย
เนี่ยเสื้อผูอ่ะ
โอ้โหแล้วเอ็มดียืนอยู่ในดงเดียวกันอ่ะโอ้โหงานแรกเลือดแรกเนื้อ
พี่ไปส่งหนูหลัดอ่ะได้ไหมเนี่ยพี่หนูน่าจะ มีปีแล้วอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่เดินไปส่งมา
ฮัลโหลน้องน้องขนาบเปียกไปเข้าแก๊งกันเหรอน้องฮัลโหลน้องชายเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาไอ้หนุ่มสนับสี่ไปเข้าแก๊งก่อนนะ
ใช่หนุ่มสนับสี่พี่
เนี่ยหนุ่มสนับสี่นะฮูดขาวอ่ะ
ตั้มเหรอ
คนเดียวเหรอ
มีคนเดียวในเซิร์ฟครับเดี๋ยวไปกันนะครับ
ไม่
ใครขับรถผมไปหรือเปล่าครับพี่
อ๋อพี่อาร์ตเข้าเหรอพี่อาร์ตจะเข้าจริงไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับพี่อาร์ตรอก่อนนะพี่ ตอนนี้มันว่างหนึ่งอยู่พี่เดี๋ยวผมบอก
พี่เกตพี่เกต
น้ำยางแตกว่ะรถพังว่ะยังไงวะเนี่ย เฮ้ยกูไม่
มีคนไม่หวังดีกับเรา
อย่างนี้คือต้อง
ทำใจครับ
เพื่อนจริงหรือเปล่าครับ
แจ้งความในหน้าสอนอได้เลยครับ
อ๋อหน้าสอนอใช่ไหมครับ
เฮ้ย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 
โอ้โหตี เฮ้ยน่ารับนะคู่เนี้ย